เอกภาวินคะ สวัสดีค่ะคุณเอกภาวิน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทย
สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยวิ่งขึ้นมาแตะที่ 1,490 แล้วนะคะ
ครับ
มองเป็นจังหวะตรงไหนต่อคะคุณเอกภาวินในบริเวณนี้
ครับตอนนี้ก็ยัง คือในระยะสั้นก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป ปิดแกลบที่เปิดไว้นะครับก็คือเลขกลมๆ 1,500 จุดนะครับตอนนี้ก็ 1490 แล้วถ้าจะไป ได้ต่อเลยนะครับไปปิดเลยก็คือยกกรอบล่างระยะสั้นขึ้นมาอยู่ที่ 1,480 จุด ถ้าเกิดไม่ย่อต่ำกว่านี้ก็น่าจะขึ้นไปปิดแล้วแต่ก็ยังเป็นเน้น การ ขายลดพอร์ตเหมือนเช่นเดิมนะครับ ถ้าดูตอนนี้จะเห็นว่าความจริงตลาดขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนแรงไล่ในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก มากกว่านะจะมีส่วนในส่วนของกลุ่มสื่อสาร ขึ้นมาช่วยบ้างนะครับที่บวกไปประมาณ 1.5% นะแต่ที่เหลือมันเป็นหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กแล้วก็ถ้าดู เทียบจุดสูงระยะสั้นเดิมเนี่ยเซ็ตอยู่ที่ประมาณ 1480 นะครับก็เบรกขึ้นมาแล้วแต่ว่าถ้าดูในเซ็ต50เนี่ย มันยังไม่เบรกนะ ครับอยู่ที่เซ็ต50อยู่ประมาณ947ตอนนี้944เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่า แรงส่งตัวนี้มันเป็นแรงเก็งกำไรมากกว่านะเป็นการไล่ในหุ้นขนาดกลางและเล็กที่ดันเซ็ตขึ้นมาแต่ว่า volume ซื้อเข้ามาในพวกกลุ่มที่เป็นเซ็ต50อ่ะหรือว่า big cap นะครับหุ้น cap ใหญ่ๆอ่ะมันยัง ไม่ค่อยเด่นชัดนักนะครับก็ยังระมัดระวังการเก็งกำไรอย่าเพลินนะครับ ควรจะ ขายลดพอร์ตบ้างนะครับขึ้นมามีกำไรโอเคไล่ขายตามแนวต้านแล้วก็ดู trading stop ด้านล่างยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะดูว่าถ้าเริ่มต่ำกว่าส่วนที่ยังเหลือเนี่ยก็เป็นการขายล็อก profit ส่วนที่เหลือออกไปนะครับตอนนี้ต้องเป็นกลยุทธ์ที่จำกัดความเสี่ยงมากที่สุดแล้วก็กำไรก็ควรจะเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็มอง target ถัดไปที่ 1,500 จุดนะครับส่วนประเด็นก็อยู่ในวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของการประชุม ECB นะครับใน วันที่ 20 ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้ว่า น่าจะมีความชัดเจนหรือเปล่านะเกี่ยวกับ ตัวโครงการ QE นะครับที่จะหมดอายุใน มีนาคมปีหน้านะครับว่าจะต่อหรือไม่ต่อถ้าเกิดมีความชัดเจนมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ เป็นกำหนดทิศทางหรือว่ามีอิทธิพลต่อตลาดนะครับ ด้านของตัว หุ้นนะครับเพราะตามของเก่าเนี่ย SPRC นะครับ ดู 12.6 ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังถือต่อนะครับไปขายช็อตแรกก่อนที่ประมาณ15 บาท 14 บาทก่อนนะครับตัว SPRC แล้วก็ตอนเช้าตัวเมกานะครับเมกาก็ดูที่ กรอบล่างเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ 20.60 บาท ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ถือต่อนะครับแล้วก็ไปขาย แนวต้านแรกนะครับอยู่ที่ราคา 23.4 ถึงประมาณ 23.5 นะครับส่วนตัวใหม่ที่ผมมอง อาจจะ ซื้อถือเป็นรอบได้หน่อยนะครับ แต่ว่าต้องรอย่อลงหน่อยเพราะว่าระยะสั้นอาจจะขึ้น มาบ้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวซิโก้นะครับตัวนี้รอสักประมาณ 10.7 10.6
Sifco SEAFCO นะคะ
รอลงมาหน่อย ใช่ครับเสาเข็มเจาะครับผมก็เป็น
โอเค เสาเข็ม
ในส่วนของตัวต้นน้ำในส่วนของงานโครงสร้างพื้นฐานภาครัฐนะครับที่ถ้ามันชัดเจนมามันก็ได้ก่อนเลยในส่วนของงานวางรากฐานนะครับแล้วก็จะดูผลการดำเนินงานใน ครึ่งปีหลังนะครับก็น่าจะเด่นกว่าในส่วนของเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับตรงนี้ผมมองก็ คือภาพตอนนี้อาจจะขึ้นไปหาไฮเดิมได้เลยนะที่ประมาณสัก 12.5 นะครับก็รอรับเหมือนละกัน สักประมาณ 10.6 10.5 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครมีอยู่แล้วก็ ผมว่า ถึงต่อได้นะครับโดย ถ้าการย่อตัวลงมานะครับถ้าเริ่มต่ำกว่า 10.3 เนี่ยไม่ค่อยดีละ 10.2 10.3 อ่ะครับผมแต่ว่าก็เชื่อว่าโมเมนตัมน่าจะเป็นภาพของการขึ้นไปหากระแถวไฮเดิมได้นะครับส่วนอีกอันนึงที่อาจจะเป็นเก็งกำไรหน่อยๆก็คือ บางทีเรามีหุ้นบางตัวนะที่ยังไม่ปิดแก็ป นะครับ หรือแก็ปยังห่างจากราคาปัจจุบันอยู่นะครับก็เป็นตัวเดิมที่ผมแนะนำก็คือทีโม่นะครับวันนี้ก็ลงมาให้เล่นอีกละแล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา
พีโม
ครับผม
พีโม
ตัวนี้ก็เป็น trading ได้นะครับ gap มันมีที่ประมาณสัก 2.7 นะครับหรือว่าไหลไปถึงประมาณสัก 2.8 ได้นะครับ ก็ดู 2.60 นะครับในการเข้ารับส่วนจุด cut loss นะครับอยู่ที่ ผมมาซื้อที่ 2.6 มันก็ประมาณสัก 2.5 ละกัน cut loss กลับไปขายประมาณสัก 2.8 upside 20 ตังค์นะครับ downside ประมาณ 10 ตังค์ก็โอเคนะครับในการ bet ด้านของตัวซีรีส์ Z นะครับซีรีส์ Z ตอนนี้939นะครับก็ยัง เหมือนกลยุทธ์เหมือนเดิมก็คือโอเคถ้าใครเปิด short ไปแล้วนะที่ประมาณสัก940ตรงนี้ดู948นะครับจุดสูงเดิมถ้าสูงกว่า อาจจะ cut loss ไปก่อนหรือว่าจะเตรียมไปเปิดอีกไม้หนึ่งก็ได้นะครับที่ประมาณ955สองไม้เนี้ยแล้วก็ จุดสูงก็คือ960 cut loss นะครับผมมองคือถ้าสมมติว่าโอเคมันดีเหนือขึ้นมา948ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะไหลไปหาประมาณสัก955แต่ว่าเต็มที่ยังไงก็มองไม่น่าเกินประมาณ960นะครับก็เลยครับเผื่อไว้สองไม้ถ้าเกิดว่าใครจะยืดเกมออกมาหน่อยนะครับก็คือ อีกช็อตหนึ่ง955นะครับแล้วก็960 cut loss นะครับในสองไม้แต่ถ้าใครจะเล่นสั้นก็คือ948 cut loss ไปก่อนแล้วก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีสัญญาณเริ่มกลับตัวจากประมาณ955 960นะค่อยเปิด short ก็ได้นะครับหรือ รอลงมาด้านล่างประมาณสักถ้าหลุดประมาณสัก928 930นะครับ short ตาม สำหรับตัว CPZ นะครับด้านของ ทองคำนะครับ 1,263 เหรียญนะครับก็ดูก่อนกรอบบนด้านบนนะครับ 1,266 จุด ถ้าเกิดว่าสูงกว่า cut loss นะครับ ถ้าใครเปิดไปแล้วถือดูกรอบบนก่อนนะครับไม่สูงกว่าก็ยังถือต่อคาดว่าถ้าไม่สูงกว่าอาจจะลงมาเยี่ยมประมาณ 1,250 อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้ามาชัดเจนก็คือหลุดต่ำกว่าถัดไปอยู่ที่ประมาณ 1,220 ถึงประมาณ 1,200 เหรียญครับ
ค่ะ เป็น short นะคะ
ครับผม ครับ
ได้ค่ะคุณอ๋องค่ะ ก็ติดตามดูต่อไปว่าตลาดจะค่ะสามารถขึ้นไปปิด gap ที่ 1,500 จุดได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ดูตอนนี้คือมันจะมีการย่อสลับลงมาบ้างนะแต่ถ้ามันจะขึ้นไปถึงเลยอ่ะผมว่ามันไม่น่าย้อนกลับมาต่ำกว่า1480ละ
ค่ะ
เพื่อไปหา 1,500 เลยแต่ถ้าถึงตอนนั้นก็ควรจะลดต่อบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ยังเน้นนักลงทุนลดพอร์ตไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับก็คือไปรอขายประมาณ 1,500 หรือว่า trading ก็เป็นระยะสั้นครับแล้วควรจะมีวินัย ต่ำกว่าก็ควรจะ cut loss ครับผม
ได้ค่ะคุณอ๋องค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะทางด้านผู้ช่วยผู้อำนวย